สวัสดีค่ะอยากทราบว่าทำไมบางคน เกิดมาถึงหน้าตาเศร้าหมองหน้าบึ้งบางทีก็ดูหยิ่งหรือมีความทุกข์ถึงจะยิ้มออกมาแต่ดวงตาก็แสดงให้รู้ว่าเศร้า วันก่อนผมก็เพิ่งเคยเห็น เด็กคนหนึ่งนะเดินผ่านไปเนี่ยบ้านช่องก็ใหญ่โตนะแต่หน้าตาไม่มีความสุขเลยแล้วก็เหมือนพอเห็นผมเดินผ่านไปเนี่ย นะก็ เหมือนพูดพึมพำอะไรก็ไม่รู้ประมาณว่าเอาหนูไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ย คือเป็นลูกสาวน่าจะเป็นลูกสาวของบ้านแน่นอนนะหน้าตาดีแต่ว่า อายุสัก2 ขวบได้2 ขวบ 3 ขวบเนี่ย แต่หน้าตาไม่มีความสุขเลย ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยนะก็เป็น น่าจะเป็นการเลี้ยงดูมาในแบบที่ ทำให้เด็กเนี่ยอยากหนีออกจากบ้านเนี่ยนะก็ ผมเดินผ่านไปก็ได้แต่ ไล่ให้กลับเข้าบ้านไปซักกลัวจะโดนรถชนนะ ก็ได้แต่บอกไปว่า ไม่แถมไม่มีใครตามออกมาด้วยนะก็เลย รู้สึกเป็นห่วงนะแต่พอตามออกมาก็ตามมาด้วยไม้เรียวอะไรแบบนี้ก็ เห็นเลยนะว่าเวลากรรมจัดสรรที่อยู่ใหม่ให้นะครับก็จะจัดสรรตามสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาไว้นั่นแหละ ซึ่งมองกันไม่เห็น แล้วก็พูดไปเนี่ยมันจะเหมือนกลายเป็นความรู้สึกไม่ดีว่าไป เด็กก็ กำลังมีชีวิตที่ย่ำแย่อยู่แล้วไปซ้ำเติมไปบอกว่าเป็นกรรมเก่าเป็นคนบาปอีกนะแต่ตามหลักของพุทธศาสนานะครับก็คือพูดไว้แบบกลางๆเป็นสากลนะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหมายความว่า ใครจะไปเกิดที่ตระกูลไหนจะได้ดีหรือตกยากจะมีสภาวะชีวิตนะครับที่ประณีตหรือว่าหยาบเพียงใดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่เคยทำเคยคิดเคยทำ เคยพูดมาอย่างไรลักษณะของกรรมที่สะท้อนออกมาเนี่ยก็ปรากฏเป็นผลลัพธ์นั่นแหละผลลัพธ์ที่จะเห็นได้ง่ายที่สุดก็ตอนเด็กนะว่าออกมารูปร่างหน้าตาขี้เหร่หรือว่าน่ารักน่าเอ็นดูนะเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ มีความรู้สึกเหมือนเทวดาตัวน้อยๆมาเกิดในบ้านแต่เด็กที่หน้าตาขี้เหร่ก็จะเหมือนกับผู้ใหญ่เนี่ยแสดงสีหน้าสีตารังเกียจหรือว่าเกี่ยงกันเลี้ยงนะ ตั้งแต่ยังไม่รู้ความเลยทีเดียวนะจะน่าสงสารตั้งแต่ยังไม่ทันไรนะออกมาลืมตาดูโลกยังไม่ทันไรมีคนรังเกียจแล้วหรือนะโตขึ้นมาด้วยวิธีการเลี้ยงดูแบบที่จะทำให้เกิดความกดดันหรือทำให้เกิดความทุกข์ทรมานแบบใดแบบหนึ่ง เด็กบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ชัดเลยนะจะเหมือนกับไม่อยากมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ เพิ่งเข้าชั้นอนุบาลนี่แหละนะเดี๋ยวนี้เด็กอนุบาลเครียดเป็นแล้วเครียดกันเยอะ นะ ทีมจิตแพทย์เนี่ยก็ ออกมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยความวิตกกังวลว่าเอ๊ะถ้ามันเครียดตั้งแต่อายุแค่ 2-3 ขวบเนี่ยแล้วโตขึ้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะก็เป็นห่วงเป็นใยกันอนาคตของชาติเอาเป็นว่านะถ้าหากเคยทำให้คนอื่นมีความเศร้าหมองเคยทำให้คนอื่นมีความทุกข์เคยทำให้คนอื่นมีความรู้สึกว่า คือไปทำให้เขาตกระกำลำบากไว้เนี่ยนะสิ่งที่มันจะสะท้อนแสดงออกมา มันอาจจะไม่ใช่ทันตาในชาติที่เขาทำแต่ว่าก็จะมาสะท้อนออกทางรูปร่างหน้าตาออกทางตระกูลที่เกิดนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ากรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็น เหมือนกับ มรดกตกทอดที่ตัวเองนั่นแหละผู้ทำเนี่ยจะต้องเป็นผู้ได้รับผล การที่เราสามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อว่า ชีวิตของมนุษย์แตกต่างกันตั้งแต่เกิด บางคนหน้าตาดีบางคนหน้าตาขี้เหร่บางคนน่ารักน่าเอ็นดูบางคนเหมือนกับอย่าหน้าทอดทิ้งนะหรือว่าหน้า เอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายอะไรแบบนั้นนะมันก็เป็นการแสดงออกเป็นการจำแนกของกรรม เป็นสิ่งที่ตาเราเห็นได้แต่ใจไม่รู้ ว่า เหตุ ของความเป็นเช่นนั้น มันมาจากไหนมันไหลมาแต่ไหนนะสิ่งที่เราจะสามารถคิดได้นะก็คือว่าโลกนี้มันเป็นโลกของ สถานีกรรมนะเป็นสถานีกรรมเหมือนกับ มาแล้วจะเลือกนะครับที่จะขึ้นสูงกว่าที่เคยหรือว่าลงต่ำ กว่าที่ เคยประพฤติมานะครับถ้าหากว่า เด็กโตขึ้นมาแล้วมีใครสักคนหนึ่งนะหรือหลายๆคนเป็นสิ่งแวดล้อมดีๆให้แล้วก็แนะนำให้คำแนะนำนะครับหรือว่าสั่งสอนพระธรรมที่มีความสว่างเอาความสว่างเข้าไป สู่จิตสู่ใจเขาเนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะ มีการเปลี่ยนนะครับจากดวงตาที่เศร้าหมองกลายเป็นดวงตาที่สดใส หรือว่าหน้าตาที่เขาโครงดูโหงวเฮ้งแล้วเหมือนกับคนใจร้ายเนี่ยกลายเป็นคนใจดีขึ้นมาได้นะโหงวเฮ้งคนเปลี่ยนได้ตามพฤติกรรมนะอย่าง เกี่ยวกับเรื่อง อะไรอ่ะเนื้ออะไรแบบเนี้ยนะที่มันจะเต็มอิ่มขึ้นมาหรือว่าที่มันจะซูบลงไปเนี่ยบางทีก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่ปรับเปลี่ยนไปในลักษณะที่มีความถาวรหรือว่ามีความเป็นนิสัยนะครับที่ติดตัวไปนานๆหลายๆปีอะไรแบบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนโครงสร้างเดิมได้จริงๆก็ เรียนรู้ตรงนั้นก็แล้วกันว่ากรรมนะเป็นเครื่องจำแนกไม่ว่าจะกรรมเก่าหรือกรรมใหม่นะครับมันปรุงแต่งให้เห็นความแตกต่างได้ทางหน้าทางตาออกมาเลยทีเดียว